ทานเด็ก ซนๆเวลาอยากจะกินขนมก็จะไปกินพวกนี้แหละ ไปเอาเนื้อมะพร้าวมากิน แตงกวา แตงกวาก็เป็นของทานเล่น นะครับ ปอกล้างน้ำแล้วก็โรยเกลือสักหน่อย จะเป็นของทานเล่น จะเป็นน้ำส้มเขาจะเรียกว่าโมซัมบี้ โมซัมบี้ก็เป็นส้มเช้ง นะครับ คั้นแยกกากจะมีเครื่องปั่นมือหมุนมือ นะครับ ส้มพวกนี้จะมีราคา สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ รูปี <laughs> แต่เราเนี่ยโดนเข้าสักแก้วหนึ่งก็โหเรียบร้อย บางคนก็แพ้ถ่ายท้องอยู่หลายวัน
โรงแรมแบบเล็กๆนะนะ
นะครับต้องระวังนะครับ เราพักโรงแรมทานอาหารที่โรงแรมนี่แหละดีที่สุด นี่ภูเขาดงคัสสิริเห็นไหมครับ นี่ขวามือ ภูเขาดงคัสสิรินะครับ
เมื่อกี้เราดูนานี่นานู่นเลยเราดูนานี่หลัง
ก็ถ้าวิ่งรถจากนี้ไปประมาณสักสามสิบ นาที นะครับ ด้านบนเนี่ยมี ถ้ำดงคัสสิรินะครับ เป็น เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นชะง่อนผา แล้วเขาก็ทำเป็นช่องให้เป็นห้อง เพื่อที่จะประดิษฐานพระพุทธปฏิมาปางนิรทุกข์
อันนี้อันนี้ไม่รู้แต่ฮารู้จักอะไร
หรือว่าปางทรมานร่างกาย
เออเราดูอันนั้นคัมบูซ่านะนะคัมบูซ่า
พระองค์เนี่ยทรงทรมานร่างกายอยู่หลากหลายวิธี
อ่า
อย่างที่เราได้ยินได้ฟังในพุทธประวัติ
จาระบีนะลูก กลมกลม
บ่อยที่สุดก็คือหนึ่งใช้
อ่าจาระบีนะลูกกลมกลมทีทีนะ
ฟันกัดฟันเอาลิ้นดันเพดาน
อะไรนะจาระบีเหรอ
อ่าลูกกลมกลม
นะครับจนเหงื่อไหลออกจากพระกัจฉะก็คือรักแร้
เครื่องน้ำมันเครื่องใส่ยางรถเหรอจาระบี
ไม่ไม่ใช่เออน้ำมันเครื่องบ้านเรา
นะแบบนี้เราได้ยินได้ฟังมาบ่อย สองก็คือกั้นลมอัสสาสะปัสสาสะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ก็คือกั้นลมหายใจ
อันนี้โรงเรียนเดี๋ยวเขาว่า
แล้วก็ค่อยผ่อนทีละนิดทีละนิด พอพระองค์กั้นลมหายใจก็ปรากฏว่าลมไม่มีทางออกครับ พระองค์จึงได้รับความทุกข์ทรมาน อุปมาเหมือนดังมีคน นำมีดอันคมกริบมากรีดไปที่ช่องอกของพระองค์
กาวาฟาตรงนี้เดี๋ยวนะ
ทำไมนะ
ช่องท้องของพระองค์
คือแบบว่าเออเออ
นำเข็มมันมีปลายแหลมคมทิ่มไปตามศีรษะของพระองค์
คือเขาจะเอาอันเนี้ยเนี่ยนะคือแบบว่า ไม่ให้
ได้ความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส
เอา ตรงเนี้ยนะไอ้นั่นคือเขาไม่ให้สิ่งไม่ดี
และวิธีการสุดท้ายก็คือทรงอดพระกยาหาร
อ๋อ
ลายพนันจันไรนะ
อ๋ออวยพรเหมือนเขาอวยพร
การอดพระกยาหารของพระองค์เนี่ยเป็นวิธีการที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ได้ละยาว
เริ่มจากอาหารหยาบก็มาเป็นอาหารละเอียด
แบบอย่างเช่น
จากอาหารละเอียดก็มาเป็นเมล็ดถั่วเมล็ดงา
เขาแบบ ญาติพี่น้องเขาอะไรแบบนี้นะคือจะทำแบบนี้นะคือจะทำแบบนี้นะ
จนในที่สุดพระองค์ก็ไม่ทรงเสวยอะไร
เนี่ย
จึงทำให้พระวรกายของพระองค์นั้นผายผอม
แบบเนี้ยคือไม่ให้ ไม่ให้ว่าสิ่งจะเหนือจะอะไร
เหมือนกับที่พระองค์ได้ทรงตรัสกับ
นะก็ไอ้
พระสารีบุตรเอาไว้ ว่าภายหลังจากที่พระองค์ทรงออกจากสมาธิแล้ว พระองค์ทรง มีความปรารถนาที่จะผ่อนคลายอิริยาบถ โดยการนำฝ่าพระหัตถ์ลูบไปตามแขนตามขา
นั่นแน่แปะขี้งัว
ก็ปรากฏว่าขนที่รากมันเน่าเพราะไม่มีอาหารไปหล่อเลี้ยงได้หลุดติดฝ่ามือของพระองค์มา
เออแปะขี้งัวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกไปเราไปบอกผัวก็เตอะผัวจะ
พระองค์เอามือจับหน้าท้องก็สัมผัสถึงแผ่นหลัง เอามือจับแผ่นหลังก็สัมผัสถึงหน้า
บ้านฉัน บ้านบ้านฉันงัวเลี้ยงอยู่ตั้งแปดตัวอยู่
ในพระวรกายของพระองค์ไม่มีอาหารหล่อเลี้ยงอยู่เลย
ไปเก็บขี้งัวแปะ
เวลาพระองค์ปวดหนักปวดเบาก็ไม่มีเรี่ยวแรงที่จะลุกขึ้นไปทำกิจเหล่านั้นให้สมบูรณ์
งัวกับคน
มีอยู่ครั้งหนึ่งที่พระองค์ทรงทรมานร่างกายแล้วก็เป็นลมล้มหมดสติไป จึงทำให้เทวดาที่เฝ้ามองการบำเพ็ญทุกขกิริยาของพระองค์ บางพวกก็เข้าใจว่าพระองค์กำลังจะบรรลุธรรม
ทางนี้เรา
บางพวกว่าไม่ใช่กำลังจะบรรลุธรรมแต่ นี่เป็นการอยู่ของ
บ้านแปะขี้งัว
พระพุทธองค์ แต่มีเทวดาอยู่ตนหนึ่งเข้าใจว่าพระองค์เนี่ยสิ้นพระชนม์ไปแล้ว จึงไปปรากฏกายในห้องบรรทมของพระเจ้าสุโธทนะพระราชบิดา
ที่พอเนี่ยนะ
แล้วก็กราบทูลพระเจ้าสุโธทนะว่าขณะนี้พระราชโอรสของพระองค์ได้สิ้นพระชนม์เสียแล้ว
น่าว่าเย็นดีนะเนาะ แล้วเวลาฝนมา
เราลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้าเป็นเรา
ก็เขาแปะทุกปีไงเอาดูเราไม่รู้ดี
ลูกชาย ที่เรารักหวงแหนมากที่สุดกลับหนีออกไปจากบ้าน แล้ววันดีคืนดีมีคนมาบอกว่าลูกชายของเรานั้นได้ ตายจากเราไป
แต่ว่าเขาแปะแปะเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไร
เราจะยอมรับ ความเป็นจริงนั้นได้หรือเปล่า
ที่บอกได้อะชอบดูหนังอินเดีย
แต่พระเจ้าสุโธทนะกลับไม่ได้คิดแบบนั้น
ชอบดูหนังอินเดียไง
พระองค์ได้ถามเทวดาตนนี้ว่าข้าแต่ท่านเทวดา สิทธัตถะราชโอรสของเราบรรลุวัตถุประสงค์ที่วางไว้หรือยัง
มันแห้งไงมันแห้งมันก็จะไปเรื่อย
เทวดาก็บอกว่าเปล่าเลย พระองค์ยังไม่ได้บรรลุคุณธรรมวิเศษอะไร พระเจ้าสุโธทนะจะบอกว่าข้าแต่ท่านเทวดา
หนังเรื่องพระพุทธเจ้าห้าดูเจ็ดแปดครั้ง
ตราบใดที่พระราชโอรสของเรายังไม่รู้วัตถุประสงค์ที่วางเอาไว้
อ้าว ถ้าดูทำไมทำไม แต่ดูอิสลามก็ได้
เราก็เชื่อว่าพระราชโอรสของเราจะยังไม่สิ้นพระชนม์
ดูไม่เบื่อ
แน่นอนว่าผู้เป็นพ่อย่อมจะเข้าใจ และรู้จักอุปนิสัยของลูกตัวเองได้ดีที่สุด ซึ่งสิ่งที่พระเจ้าสุโธทนะเข้าใจก็เป็นความจริง
เจ็ดแปดครั้ง
แต่ภายหลังเมื่อพระองค์ทรงได้สติหวนระลึกกลับมา
นั่น
พระองค์ก็น้อมระลึกว่าการจะบรรลุธรรมได้ก็เหมือนกับการนำกิ่งไม้สองกิ่งมาสีให้เกิดไฟ
ทำไมถ้าบอกได้ว่า ใครที่เป็น สาวกของพระพุทธเจ้า ขณะว่าเป็น
หากแม้ว่ากิ่งไม้ที่นำมาสีนั้นถูกแช่อยู่ในน้ำแล้วยังมียางที่ชุ่มอยู่ภายใน
อาจารย์วิจิตร ใครเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าเบื้องซ้าย
ไม่ว่าจะให้บุรุษผู้มีกำลังออกแรงสีเนิ่นนานสักเพียงไร
ขณะเป็นครู ยังตอบไม่ได้
ไฟก็ไม่สามารถที่จะติดขึ้นมาได้
ค่ะ
อุปมาเหมือนอย่างบุคคลที่ยังอยู่กับบ้านกับเรือน
ไม่กี่คนหัวนะ
อยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกกับหลาน
จะตอบ
และจิตใจยังยินดีพอใจอยู่ในเรื่องของกามคุณอยู่ เขาผู้นั้นก็ไม่มีทางที่จะพ้นทุกข์ไปได้ ไม่ว่าจะมีความปรารถนามากสักเพียงใด อุปมาที่สองก็คือเอากิ่งไม้ทั้งสองขึ้นมาจากน้ำ แต่ยังมียางที่ชุ่มอยู่ภายใน เช่นเดียวกันไม่ว่าจะให้บุรุษผู้มีกำลังออกแรงสีสักเพียงไร ไฟก็ไม่สามารถที่จะติดขึ้นมาได้
แต่วันนี้
อุปมาเหมือนดังบุคคลแม้ว่าจะสละบ้านเรือนออกบวชแล้วก็จริง
เขาไม่เห็นมีปลาจมเลย
แต่หากจิตใจยังยินดีในเรื่องของกามคุณอยู่ ก็ไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมพ้นทุกข์ไปได้ อุปมาที่สามก็คือต้องเอากิ่งไม้ขึ้นมาจากน้ำแล้วทิ้งไว้ให้ยางภายในมันแห้งสนิทดีแล้ว คราวนี้แลออกแรงสีไม่นานเลยไฟก็จะติดขึ้นมาได้โดยง่าย อุปมาเหมือนดังบุคคลหาแม้ว่าสามารถที่จะปลีกออกจากบ้านจากเรือนแล้วสามารถถอนอำนาจความยึดติดในเรื่องของกามคุณได้แล้ว นั่นแหละจึงจะเป็นหนทางแห่งความพ้นทุกข์ที่ถูกต้อง พระองค์ก็จึงได้เริ่มบำเพ็ญทุกขกิริยา อุปมาเหมือนกินสามสายที่ท่านพระครูนิโครธบุญญากรพูดให้เราฟังไปเมื่อครู่นี้ สายหนึ่งตึงจนเกินไปดิดเข้าก็ขาด อุปมาเหมือนการบำเพ็ญทุกขกิริยาที่อุกฤษมากจนเกินไป สายที่สองหย่อนจนเกินไปก็อุปมาเหมือนกับการบำรุงบำเรอตนด้วยกามคุณ ต้องพินสายที่สามคือมัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลาง ซึ่งจะว่าไปแล้วก็คือเรื่องของอริยมรรคมีองค์แปด
มัชฌิมาปฏิปทา
หรือถ้าเราจะย่อให้สั้นลงไปกว่านั้นก็ว่าด้วยเรื่องของไตรสิกขา
ศีลสมาธิปัญญา
ศีล สมาธิ แล้วก็ปัญญานั่นเอง
ปัญญา
นี่เรากลับมาสู่วัดเมตตาพุทธารามอีกครั้งหนึ่งนะ
สาธ
นะครับ นี่ ชี้
ุ
ชี้ชวนชมโยมนี่ดูซินี่งามไม่งามเลยโยมนี่ นะครับคนอินเดียมาเยอะครับนี่เห็นไหมครับนี่ ยังมีร่องรอย บ้างนะครับช่วงแสวงบุญนี้จะยิ่งมากไปกว่านี้วัดเมตตาพุทธาราม ศิลปะล้านนา
สายไฟนะ
เชิญพร เลยมาตัวนี้ก็เป็นวัด ไทยพุทธสาวิกานะครับซุ้มประตูศิลปะความเป็นไทย นะครับมาไว้ที่นี่ วัดเมตตา ไทยพุทธสาวิกา
ไปที่เข้าห้องน้ำ
ฟังชื่อผ่านๆไว้เปิดทีว่ากลับไปเมืองไทยแล้วไปพูดไปคุยถึงสังเวชนียสถานถึงดินแดนพุทธภูมิและมีการเอ่ยชื่อถึงวัดไทยเราก็จะได้นึกภาพออกนะครับเพราะวัดไทยที่พุทธคยานี้ถือว่ามีมากที่สุดในบรรดาสังเวชนียสถานทั้งหมด นี่วัดไทยภูริปาโลนะครับกำลังสร้างสถานพยาบาลครับ กำลังสร้างสถานพยาบาล ก็สร้างมาหลายปีโดยเฉพาะช่วงสถานการณ์โควิดเราก็เว้นว่างไป นะครับเพราะว่าอินเดียปิดประเทศ นะครับ นี่กำลังสร้างโรงพยาบาล
ทำไมอ่ะ
ด้านในก็เป็นที่รองรับผู้แสวงบุญ
ร้อนไหมอ่ะ
นะครับสถานพยาบาลภูริปาโล
ไม่บอก
ร้อนไหมอ่ะ ตานี่ดีจังนะ
จากนี้เราก็จะตรงไปที่วัดไทย
อาจารย์บอกที่นานนี้แล้ว
พุทธคยา
อาจารย์บอกที่นาน
อะไรอ่ะ กางเกงมันหลุดเอาเหรอป้าไปเห็นใส่
เรานี่แหละไม่รู้
โจโจตูดอยู่
อาจารย์บอกว่าเหนื่อย
ไม่หิมาลายาอะไรเงี้ยน่าแวะนะ
เลยนะถ้าเขาไม่ทำก็ไม่ได้ ทำกับมือเบื่อเบื่อทำกับมือหาสุด
คาเฟ่คอฟฟี่นี่ อยากอยากอยาก
ความดำเป็นผิดด้วยเหรอ
อยากจะลองกับกาแฟที่นี่
ที่วัดไทยพุทธคยารวมถึงวัดไทยในสายงานของพระธรรมทูตนะครับ
แต่มันมีเครื่อง
จะมีการจัดพื้นที่ภายในวัดออกมาเป็นอู่ต่างๆเพื่อที่จะดูแลผู้แสวงบุญเช่น
หวานลาว
อู่น้ำอู่น้ำก็จะดูแลเรื่องของน้ำร้อนน้ำชา
อยากกินน้ำมะพร้าวสดอ่ะ
เช่นใครที่อยากจะชิมกาแฟสดก็สามารถหาชิมได้ที่อู่น้ำ นะครับวัดไทยพุทธคยาก็มี
อ๋อ
นะครับกาแฟสดนะครับ รวมถึงพวกเครื่องดื่มอื่นๆนะครับก็มีตู้แช่แต่อาจจะไม่ได้เย็นมากเพราะว่าพุทธคยานั้นไฟดับบ่อย แช่ไว้พอเริ่มจะเย็นก็ไฟดับ นะครับพอไฟมาพอเริ่มจะเย็นก็ดับอีก <laughs> เรื่องปกตินี่ใครสังเกตหรือเปล่าเนี่ยเป็นร้านตัดผมนะครับนี่อยู่ใต้ต้นไม้ เห็นไหมครับเนี่ยมีเก้าอี้ตัวหนึ่งก็ประกอบอาชีพสุจริตได้แล้ว นะครับสมัยพุทธกาลนี่เรียกว่าช่างกัลบก
เออ
นะครับกัลบกก็ราคาไม่แพง สี่สิบห้าสิบ รูปีก็ตัดได้แล้ว แต่ถ้าเราจะเข้าไปในร้านเนี่ยก็ต้องมีร้อยสองร้อยรูปีเพราะว่าร้านพวกนี้เนี่ยไม่ได้ตัดให้อย่างเดียวจะมีบริการนวดให้ด้วย นะครับนวดหน้าขัดหน้าขัด <laughs> ว่ากันไปนะฮะ
ไม่น่าเลย
ตัวนี้ก็จะมีวัดนานาชาติบ้าง นะครับ แต่ว่าก็จะส่วนมากจะอยู่ด้านหลังวัดไทยพุทธคยานะครับ เป็นวัดนานาชาติ เช่นวัดภูฏาน วัด สิกขิม วัดญี่ปุ่นนะครับ โยมบอยจะชี้แจงอะไรไหมก่อนจะถึงวัดไทย อ่า เราไปพร้อมกันที่ไหน เดี๋ยวลงรถไปก็ตามโยมบอยเนาะ ให้โยมบอยนำไป นะครับ เห็นไหมครับนี่ ตรงนี้เนี่ยร้านค้าร้านขายจะน้อยกว่าเส้นแม่น้ำเนรัญชรา แต่ก็มีบ้างกระจายกระจาย กระจายกระจาย ที่เราเห็นเป็นซองๆนี้ก็ไม่ใช่ยาสระผมนะเนี่ยเป็นหมาก
ฮะ
นะครับ หมากแห้ง หมากแห้ง
อ้าวแล้วนึกว่าขนม
หมากแห้งหมากพวกนี้จะใช้คู่กันกับยาเส้น นะครับ ยาเส้นเอามาบี้เป็นผงแล้วก็เหน็บเอาไว้ ซอกเหงือก แล้วก็เคี้ยวหมาก นะครับ บุหรี่เนี่ยคนจะไม่นิยมเพราะว่าราคาสูง
คนนึกว่าขนมแห้ง
นี่เป็นประตูวัดไทยฮะ นี่เป็นประตูด้านหน้าที่ให้ผู้แสวงบุญทั่วๆไปเข้าไปกราบพระประธานได้ แต่เราจะเข้าไปประตูด้านใน
อ๋อคนเอาคนวันคนเก้า คน
ยาเลยถ้าเราไปเปิดร้านแบบนี้อย่าเปิดไม่ต้องจัดร้านให้สวยงามแต่ละวัน เก้าอี้ใบหนึ่ง กระจกบานหนึ่งกระจก
หนึ่ง
เห็นคนหล่อไม่ได้ไม่ทีกันนี่
แคชเมียร์
อ๋อคุณอัตยาศัยดีเนาะก็บอกแล้วว่าคนสยามเมืองไทยเอ้ย
ดีเกิน
อ๋อดีเกินเหรอ
นั้นบายบายลาตา ตานะคนช่วยเนี่ยบายบายเลย
Exchange item
จับบุค
Exchange Exchange Exchange
อ่าถึงที่นี่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราอ่าเจอกันที่พระอุโบสถ นะครับ ทางเข้าก็อยู่ตรงตรงกลางกลางทางนี่แหละนะครับ เดี๋ยวด้านขวามือนะครับ เดี๋ยวเราลงไปแล้วน่าจะอ่าได้เดินขึ้นพระอุโบสถเลย ส่วนท่านใดจะเข้าห้องน้ำต้องอ้อมไปด้านหลังนะครับ ที่เราเข้าเมื่อเช้านี้นะครับ แล้วขวามือนี้นะครับ ขวามือของพวกเราเนี่ยนะครับ จะเป็นในส่วนของอู่น้ำนะครับ อู่น้ำนะครับ
เอ่อถวายพระป่า
ถ้าท่านใดจะลองชิมกะลำจายตรงนี้ก็มีบริการนะครับ
ถวายพระป่าที่อุโบสถ
อะไรนะ
นะครับอ่าฮะจายฮะกะลำจาย
อะไรใจ คืออะไรอ่ะ
ไว้ใจได้ฮะ ผมทานบ่อย ดังนี้เป็นอู่น้ำนะครับ
อะไรอ่ะ
ถ้าเผื่อทานน้ำดื่มน้ำเย็นๆกาแฟสดอะไร
เอ้า
นะครับ ก็จะมีราคาบอกนะครับ เป็นการทำบุญนะครับ
ครับ
ฉันเห็นเขาคือ
อ่าเดี๋ยวเราเข้าประตูนี้นะครับ
กินเองเออเองก็แล้วกัน
โอเคครับ เอาโทรศัพท์เอาอะไรได้นะครับ กระเป๋าถ้าไม่จำเป็นพลุงพลังก็ไม่ต้องเอาลงไป โทรศัพท์ลงได้ แล้วก็ผ้าไตรนะครับ ถ้าจะไปถวายได้
เอาไหม
ดอกบัวก็ไม่ต้องก็ได้ครับ เดี๋ยวไปนั่นก็ได้นะครับ อีกหลายที่ครับ